สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนชอบมากๆเลย นั่นก็คือ หอยครับ
ค่ะ หอยนี่ของโปรดเลยนะคะ
ใช่ครับ หอยแครงลวก หอยแมลงภู่อบ หอยนางรมสดๆ จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ นี่อื้อหือพูดแล้วหิวเลย
แต่ว่าความอร่อยเนี่ยบางทีมันก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่นะคะ
นั่นน่ะสิครับ ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้ หรือแบบว่ามองข้ามไป วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กัน
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย ทั้งประกาศเตือนจากกรมอนามัย
ครับ
งานวิจัยจริง ๆ จัง ๆ เรื่องการปนเปื้อน พวกรายงานข่าวคนป่วย บทความสุขภาพจากโรงพยาบาล แล้วก็ข้อมูลจากคนที่กินจริง ๆ ด้วยค่ะ
เป้าหมายก็คือ อยากให้เข้าใจกันชัดๆไปเลยว่า เออทำไมหอยมันถึงเสี่ยงกว่าเนื้อสัตว์อื่น
ค่ะ
แล้วมันมีอันตรายอะไรบ้าง เชื้อโรค พยาธิโลหะหนักอะไรพวกนี้
อืม
แล้วสุดท้ายคือ เราจะยังอร่อยกับหอยได้ยังไง ให้มันปลอดภัยขึ้น
ถูกต้องค่ะ มาหาคำตอบกัน จะได้กินหอยครั้งหน้าแบบสบายใจขึ้นนะคะ
โอเคครับ งั้นเริ่มเลย ทำไมครับ ทำไมหอยถึงแบบสะสมความเสี่ยงได้ง่ายจัง เห็นพูดเรื่องวิธีกินของมันบ่อย
ใช่ค่ะ หัวใจหลักเลยก็คือลักษณะการกินอาหารของหอยส่วนใหญ่นี่แหละค่ะ โดยเฉพาะพวกหอยสองฝา
ๆ อย่างหอยแครง หอยแมลงภู่
ค่ะ หอยนางรมด้วย พวกนี้เป็น filter feeder หรือสัตว์กรองกิน
กรองกิน
ค่ะ คือมันจะดูดน้ำทะเลเข้าไปในตัว แล้วก็กรองเอาพวกแพลงก์ตอนเล็ก ๆ เป็นอาหาร
อ๋อ เหมือนเครื่องกรองน้ำเลยนะครับ
คล้ายๆ ค่ะ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้กรองเอาแต่ของดีนะสิคะ
อ้าว
เพราะตอนกรองเนี่ย พวกเชื้อโรค ทั้งแบคทีเรีย ไวรัส หรือพวกสารเคมี โลหะหนัก หรือแม้แต่ไมโครพลาสติกเล็ก ๆ ที่อยู่ในน้ำ
ครับ
มันก็ถูกดูดเข้าไปสะสมในตัวหอยด้วยเหมือนกัน
โอ้โห กลายเป็นว่า หอยก็เหมือนแหล่งรวมความเสี่ยงไปเลยสิครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เลยเสี่ยงกว่าสัตว์ทะเลอื่นที่ไม่ใช่พวกกรองกิน
ฟังดูแล้ว การกินหอยก็เหมือนเรากินสิ่งที่มันสะสมมาจากทะเลเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เคยมีข่าวที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ อย่างที่มุกดาหารที่มีคนเสียชีวิตเลยหลังกินหอยแมลงภู่จากตลาดนัด
อ๋อ จำได้ค่ะ เคสนั้นกรมอนามัยก็ออกมาเตือนเลย
ใช่ครับ มันทำให้เห็นว่าเออเรื่องนี้มันรุนแรงได้จริง
ค่ะ ถือเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเชื้อโรคที่เป็นปัญหาหลักๆ กันก่อนเลย ที่เจอบ่อยในหอยทะเลก็คือแบคทีเรียกลุ่มวิบริโอค่ะ
ๆ วิบริโอ
ค่ะ โดยเฉพาะตัววิบริโอพาราเฮโมไลติคัส ตัวนี้จะทำให้ท้องเสีย ปวดท้องอาหารเป็นพิษทั่วไป
ครับ
แต่จะมีอีกตัวที่อันตรายกว่ามากๆ คือวิบริโอวูนิฟิคัสค่ะ เชื้อพวกนี้มันมีอยู่แล้วในน้ำทะเลตามธรรมชาติเลย โดยเฉพาะทะเลอุ่นๆ อย่างบ้านเรา
ไอตัวหลังนี้วิบริโอ วูนิฟิคัสนี่มันอันตรายยังไงครับ ได้ยินว่าบางทีเรียกแบคทีเรียกินเนื้อคนด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ที่น่ากลัวมากเกี่ยวกับตัว Vibrio vulnificus นี่คือ มันไม่ได้แค่ทำให้ท้องเสียนะคะแต่ถ้าเชื้อเข้าสู่ร่างกายโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ครับ
มันทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือ sepsis ได้เร็ว แล้วก็รุนแรงมาก
โห
อาจจะช็อกเสียชีวิตได้เลย ส่วนที่เรียกว่าแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ย คือกรณีที่เชื้อเข้าทางบาดแผลค่ะ
อ๋อ ทางแผล
ค่ะ แค่แผลเล็กๆ ที่ผิวหนัง ถ้าไปโดนน้ำทะเลที่มีเชื้อ หรือโดนเปลือกหอยบาด ก็อาจทำให้เกิดเนื้อเน่า ลุกลามเร็วมาก ที่เรียกว่า necrotizing fasciitis ค่ะ
แค่แผลเล็กๆ ก็เสี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย แล้วถ้าติดจากการกินล่ะครับ อาการเป็นไง
อาการจะค่อนข้างเร็วค่ะ อาจจะใน 3 ชั่วโมงหรือไม่เกิน 3 วันหลังจากกินเข้าไป
ครับ
ก็จะมีไข้ หนาวสั่น คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสียรุนแรงเลย แล้วถ้ามันลามเข้ากระแสเลือด ความดันก็จะตกเร็ว อาจจะช็อกได้ ที่น่ากลัวคืออาจจะมีตุ่มน้ำพองใหญ่ ๆ ขึ้นตามผิวหนัง แขนขา แล้วข้างในอาจจะมีเลือดปนด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วใครบ้างครับที่ต้องระวังเชื้อตัวนี้เป็นพิเศษเลย
กลุ่มเสี่ยงสูงที่ถ้าติดแล้วอาการมักจะรุนแรงมากๆนะคะ คือคนที่มีปัญหาเรื่องตับ
ตับ
ค่ะ ตับแข็ง พิษสุราเรื้อรัง ตับอักเสบเรื้อรัง ไขมันพอกตับพวกนี้หมดเลย แล้วก็มีผู้ป่วยเบาหวาน
ครับ
คนที่มีธาตุเหล็กเกิน ทาลัสซีเมียชนิดรุนแรง ไตวายเรื้อรัง มะเร็งบางชนิด หรือคนที่กินยากดภูมิคุ้มกันอยู่
กลุ่มนี้คือเสี่ยงสุด
ใช่ค่ะ ถ้าคนกลุ่มนี้ติดเชื้อวิบริโอ vulnificus ในกระแสเลือดนะ อัตราเสียชีวิตอาจจะสูงถึง 40 ถึง 90%เลยนะคะ
90%สูงมาก
สูงมาก ๆ ค่ะ
น่าตกใจจริง ๆ ครับ และนอกจากวิบริโอ 2 ตัวนี้ มีเชื้ออื่นอีกไหมครับ ในหอยที่เราต้องกังวล
ก็ยังมีตัวอื่นที่ทำให้ท้องเสีย อาหารเป็นพิษได้ค่ะ อย่างซาโมเนลลา
ซาโมเนลล่า นึกว่าเจอแต่ในไข่ในไก่
ในหอยก็เจอได้ค่ะ แล้วก็มีพวกไวรัสอย่างไวรัสตับอักเสบ A แล้วก็โนโรไวรัส ตัวหลังนี่ทำให้คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียหนักมาก แล้วก็ติดกันง่ายด้วยค่ะ
เหมือนเคยเห็นคนโพสต์ถามหมอในเน็ตเลยครับ ว่าแบบกินหอยไปแล้วท้องเสียหนักมาก อาเจียนไม่หยุด หมอก็บอกว่าน่าจะอาหารเป็นพิษเฉียบพลัน
ใช่ค่ะ อาการแบบนั้นเลย นอกจากแบคทีเรียไวรัสแล้วนะคะ ยังมีอีกความเสี่ยงทางชีวภาพที่สำคัญ โดยเฉพาะกับหอยน้ำจืดค่ะ
หอยน้ำจืด
ค่ะ คือเรื่องพยาธิ
พยาธิในหอย โหนึกไม่ถึงเลยครับ ตัวไหนครับเนี่ย
ตัวที่ต้องระวังมาก ๆ คือพยาธิหอยโข่งค่ะ ชื่อวิทย์คือ Angiostrongylus cantonensis
พยาธิหอยโข่ง
ค่ะ ปกติตัวนี้มันอยู่ในปอดหนูนะคะ
อ้าว แล้วมาอยู่
คนเราติดได้จากการกินหอยน้ำจืดดิบๆ หรือสุกๆ ดิบๆ ที่มีตัวอ่อนมันอยู่ค่ะ เช่นหอยโข่ง หอยปัง หอยขม หรือหอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ติดจากสัตว์น้ำจืดอื่น เช่นกุ้ง ปู หรือตะกวด หรืออาจจะมาจากน้ำดื่ม ผักสดที่บังเอิญปนเปื้อนตัวอ่อนพยาธิเข้าไป
แล้วพยาธิหอยโข่งนี่มันอันตรายกับเรายังไงครับ
พอมันเข้าร่างกายคนแล้วตัวอ่อนมันจะเดินทางค่ะ เดินทางไปที่ระบบประสาทส่วนกลาง
ระบบประสาท
ใช่ค่ะ คือสมอง ไขสันหลัง หรือบางทีก็ไปที่ตา แล้วทำให้เกิดการอักเสบอย่างรุนแรงตรงนั้นเลย
เข้าไปถึงสมองเลยเหรอครับ น่ากลัวมาก อาการจะเป็นยังไงครับ ถ้าติดเชื้อ
อาการเด่นๆเลยนะคะ มักจะเกิดหลังรับเชื้อไปแล้วประมาณ 1-4 อาทิตย์ คือจะปวดหัวรุนแรงมาก
ปวดหัว
ค่ะ ปวดมากๆ บางคนปวดจนทนไม่ไหว อาจจะมีคลื่นไส้ อาเจียน คอแข็ง หลังแข็งด้วย ถ้าอาการหนักมากๆ อาจจะชัก เป็นอัมพาต ซึมหมดสติ แล้วก็เสียชีวิตได้ค่ะ
โห รุนแรงมาก
ค่ะ ถ้าพยาธิเข้าตาก็อาจทำให้ตาอักเสบ ตามัว หรือตาบอดได้เลย เวลาวินิจฉัยก็จะดูอาการ ประวัติการกิน แล้วก็ตรวจน้ำไขสันหลังค่ะ มักจะเจอเม็ดเลือดขาวชนิด eosinophil สูงผิดปกติ หรือบางทีก็เจอตัวพยาธิเลยในน้ำไขสันหลังหรือในตา
โรคนี้พบบ่อยไหมครับในไทย
พบได้ทุกภาคนะคะ แต่จะมีรายงานผู้ป่วยบ่อยหน่อยทางภาคอีสาน อาจจะเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินอาหารพื้นบ้านบางอย่างที่อาจจะปรุงไม่ค่อยสุกดี นอกจากพยาธิหอยโข่งก็อาจจะมีพยาธิตัวอื่นที่เข้าสมองทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบได้เหมือนกันค่ะ
ฟังดูแล้วความเสี่ยงทางชีวภาพ ทั้งแบคทีเรียไวรัสพยาธินี่น่ากลัวมากจริง ๆ นะครับ แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมครับ เห็นบางทีมีคนพูดแรงๆว่า หอยเป็นเนื้อสัตว์ที่สกปรกที่สุด นี่เขาหมายถึงอะไรอีกครับ
คำนั้นอาจจะดูแรงไปนิดนึงนะคะ แต่ก็คงสะท้อนความกังวลเรื่องความเสี่ยงประเภทอื่นด้วย โดยเฉพาะความเสี่ยงทางเคมีค่ะ
เคมี
ค่ะ พวกนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ป่วยทันที แต่เป็นการสะสมระยะยาว อย่างเช่นการปนเปื้อนของโลหะหนัก แล้วก็สารพิษชีวภาพทางทะเลค่ะ
โลหะหนักในหอย มีข้อมูลไหมครับว่ามันปนเปื้อนเยอะไหม
มีค่ะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจนะคะของมราชภัฏสวนสุนันทา เขาศึกษาการปนเปื้อนโลหะหนัก 2 ตัวคือแคดเมียมกับตะกั่วในหอยแครงกับหมึกกล้วย
ครับ
ที่สุ่มเก็บตัวอย่างจากตลาด 4 แห่งในกรุงเทพเมื่อไม่กี่ปีมานี้
ผลเป็นไงบ้างครับ น่ากังวลไหม
ผลก็น่าสนใจนะคะ เขาเจอแคดเมียมในหอยแครงตั้งแต่ระดับน้อยๆ ไปจนถึงประมาณ 6 มิลลิกรัมกว่าๆต่อน้ำหนักเปียก 1 กิโลกรัม
6 มิลลิกรัม
ค่ะ ที่เจอสูงสุดมาจากตลาดศรีราชวัตรส่วนในหมึกก็เจอแคดเมียมแต่ไม่สูงเท่าหอยแครง ส่วนตะกั่วก็เจอในหอยแครงกับหมึกเหมือนกันค่ะ
แล้วค่าที่เจอนี่มันเกินมาตรฐานความปลอดภัยไหมครับ
มีตัวอย่างที่เกินเกณฑ์ค่ะ แคดเมียมในหอยแครง 8 ตัวอย่าง แล้วก็หมึก 1 ตัวอย่างพบว่าเกินเกณฑ์ของ EU ที่ตั้งไว้ไม่เกิน 1 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม
อ๋อ
ส่วนตะกั่วก็โมหอยแครง 4 ตัวอย่างที่เกินเกณฑ์แนะนำของ FAO WHO ที่ไม่เกิน 2 มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมค่ะ
ที่น่าสนใจคืองานวิจัยนี้เขาประเมินความเสี่ยงด้วยใช่ไหมครับว่ากินแค่ไหนถึงจะเริ่มอันตราย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลย เขาประเมินว่าถ้ากินหอยแครงมากกว่าวันละ 10 กรัม
10 กรัม
ค่ะ หรือหมึกกล้วยมากกว่าวันละ 50 กรัม ก็อาจจะได้รับแคดเมียมเกินระดับที่ร่างกายควรรับได้ต่อวัน ซึ่ง 10 กรัมเนี่ยมันนิดเดียวเองนะคะ หอยแครงตัว 2 ตัว
โห น้อยมากจริง ๆ ครับ
ส่วนตะกั่วถ้ากินหอยแครงประมาณ 120 กรัมต่อวัน หรือหมึกประมาณ 200 กรัมต่อวัน ก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อสุขภาพได้ค่ะ
แค่ 10 กรัมต่อวันสำหรับแคดเมียม น้อยกว่าที่คิดเยอะเลย ผลระยะยาวของการสะสมโลหะหนักนี้คืออะไรบ้างครับ
โลหะหนักผู้นี้พอสะสมในร่างกายนานๆ มันก็ส่งผลเสียต่ออวัยวะหลายระบบเลยค่ะ มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงมะเร็ง ทำลายระบบประสาท มีผลต่อตับไต โดยเฉพาะในเด็กเนี่ยตะกั่วอาจจะส่งผลต่อพัฒนาการสมองได้ด้วยค่ะ
ครับครับ นอกจากโลหะหนักจากมลพิษแล้ว ยังมีสารพิษกลุ่มอื่นอีกไหมครับ ที่มาจากตัวหอยเอง
มีกลุ่มค่ะ คือสารพิษชีวภาพทางทะเลหรือ Marine Biotoxin
มาจากไหนครับสารพิษกลุ่มนี้
มันเกิดจากแพลงก์ตอนบางชนิดในทะเลค่ะ บางช่วงเวลาแพลงก์ตอนพวกนี้มันอาจจะเพิ่มจำนวนเยอะผิดปกติที่เรียกว่าแพลงก์ตอนบลูม
อ๋อ ที่น้ำทะเลเปลี่ยนสี หรือขี้ปลาวาฬ
ใช่ค่ะ ใช่แบบนั้นเลย แล้วหอยที่ไปกรองกินแพลงก์ตอนมีพิษพวกนี้เข้าไป ก็จะสะสมสารพิษไว้ในตัวมัน
แล้วถ้าเราเอาหอยพวกนั้นมาทำให้สุก ความร้อนทำลายพิษได้ไหมครับ
นี่แหละค่ะ อีกจุดที่น่ากังวลคือ สารพิษชีวภาพทางทะเลหลายชนิดมันทนความร้อนสูงมาก
เอา
การปรุงอาหารด้วยความร้อนปกติ เช่นต้ม ลวกนึ่ง อบเนี่ย อาจจะทำลายพิษพวกนี้ได้ไม่ทั้งหมดค่ะ
แปลว่าถึงกินหอยสุก ก็ยังอาจจะได้รับสารพิษกลุ่มนี้อยู่ดี
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ อันนี้จัดการยากกว่าเชื้อโรคอีก เพราะความร้อนอาจจะช่วยไม่ได้ แล้วก็ยังมีเรื่องใหม่ๆ ที่เริ่มพูดถึงกันมากขึ้น คือการปนเปื้อนของไมโครพลาสติก
ไมโครพลาสติก
สุขภาพระยะยาวยังต้องศึกษากันต่อไปค่ะ
โห ความเสี่ยงนี้รอบด้านจริง ๆ นะครับ ทั้งเชื้อโรคพยาธิโลหะหนักสารพิษ ไมโครพลาสติก เอาละครับ มาถึงประเด็นสำคัญที่หลายคนรอคอย แล้วเราจะยังกินหอยของโปรดของเราเนี่ยได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นได้ยังไงบ้างครับ มีคำแนะนำชัดๆไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ จากข้อมูลคำแนะนำหลาย ๆ ที่ทั้งกรมอนามัย กทม โรงพยาบาลต่าง ๆ พอจะสรุปเป็นแนวทางได้หลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกเลยสำคัญที่สุดย้ำแล้วย้ำอีก คือต้องปรุงให้สุกทั่วถึงค่ะ
ปรุงสุก
ใช่ค่ะ ลืมไปเลยเรื่องกินดิบ หรือแบบสุกๆดิบๆ ลวกพอสะดุ้งอันเสี่ยงไป การปรุงสุกด้วยความร้อนที่พอเหมาะนานพอ จะช่วยฆ่าเชื้อโรคไวรัสพยาธิส่วนใหญ่ได้ค่ะ
สุกทั่วถึงนี่ต้องนานแค่ไหนครับอย่างหอยแครงลวกที่เห็นตามร้านบางทีเขาจุ่มแป๊บเดียวเอง อันนั้นพอไหมครับ
ไม่พอค่ะ การลวกหอยแครงให้ปลอดภัยนะคะ กรมอนามัยแนะนำว่าต้องลวกในน้ำเดือดจัด
น้ำเดือดจัด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่น้ำร้อนแล้วต้องนานอย่างน้อย 1-2 นาที ให้ความร้อนมันเข้าไปถึงข้างในจริง ๆ แล้วก็ควรจะเปลี่ยนน้ำลวกบ่อยๆ ด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนถ้าเป็นอบหรือนึ่งก็ควรใช้เวลาประมาณ 5-7 นาทีค่ะ ถึงจะแน่ใจว่าเชื้อโรคตายหมด
แล้วถ้าเป็นหอยที่เขาปรุงไว้นานแล้วล่ะครับ เช่น หอยแมลงภู่นึ่งที่วางขายทั้งวัน
ก่อนกินก็ควรเอามาอุ่นให้ร้อนจัดๆอีกทีค่ะ เพื่อลดความเสี่ยง ข้อต่อมาคือการเลือกซื้อค่ะ ควรเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ร้านหรือตลาดที่ดูสะอาดได้มาตรฐานหน่อย
ครับ มีตรารับรองอะไรพวกนี้ไหมครับ
ก็อาจจะดูพวกร้านที่ได้มาตรฐานหรือตลาดที่ได้รับการรับรอง เช่น ตลาดสดน่าซื้อของกรมอนามัย ก็เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ
ตอนเลือกซื้อมีอะไรให้สังเกตเป็นพิเศษไหมครับ ความสดอะไรแบบนี้
ดูความสด สภาพภายนอกค่ะ หอยสดๆ เปลือกควรจะปิดสนิท หรือถ้าอ้าอยู่พอแตะแล้วมันต้องหุบกลับได้ทันที
อ๋อครับ
ต้องไม่มีกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง อาจจะมีกลิ่นคาวทะเลบ้าง แต่ต้องไม่เหม็นผิดปกติ แล้วก็ไม่ควรมีโคลนหรืออะไรสกปรกเกาะเยอะเกินไปอะค่ะ ข้อ 4 สุขอนามัยตอนเตรียม อันนี้สำคัญมาก ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังจับหอยดิบ
ครับ
แล้วก็ต้องแยกเขียง แยกมีด แยกภาชนะสำหรับของดิบกับของสุกออกจากกันเด็ดขาดเลยนะคะ กันการปนเปื้อนข้าม
Cross contamination
ใช่ค่ะ ล้างอุปกรณ์ทุกอย่างที่โดนหอยดิบให้สะอาดทันที
การล้างตัวหอยเองก็สำคัญใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ควรล้างน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้งเลย ขัดถูเปลือกเอาสิ่งสกปรกออกให้มากที่สุด บางคนก็แนะนำให้แช่หอยในน้ำสะอาด อาจจะใส่เกลือหน่อย ๆ ทิ้งไว้สักพัก ให้มันคายทราย คายโคลนข้างในออกมาบ้าง
เห็นมีพูดเรื่องน้ำจิ้มด้วย
ถูกต้องค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เป็นแหล่งปนเปื้อนได้เหมือนกันนะ ถ้าทำไว้นานๆ เยอะ ๆ แล้วเก็บไม่ดี
อ๋อ
ควรทำแต่พอดี เก็บในตู้เย็น อุณหภูมิประมาณ 5-10 องศา เวลาตักก็ใช้ช้อนสะอาดตักแบ่งมา แล้วก็วัตถุดิบพริกกระเทียมรากผักชี ก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนทำด้วยค่ะ
ถ้าไปซื้อตามร้านก็ต้องสังเกตหน่อย
กลิ่นรสมันดูแปลกๆ ก็อย่าไปกินเลยค่ะ อีกข้อคือหลีกเลี่ยงช่วงเสี่ยงค่ะ เช่น ถ้ามีประกาศเตือนเรื่องแพลงก์ตอนบลูมในพื้นที่ไหน ก็ควรงดกินหอยจากแถวนั้นไปก่อนในช่วงนั้น
สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่คุยกันตอนต้นมีอะไรต้องย้ำเป็นพิเศษไหมครับ
ย้ำอีกทีเลยค่ะว่ากลุ่มเสี่ยงสูงทั้งหลายนะคะ ผู้ป่วยโรคตับ โรคไต ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้หญิงท้อง เด็กเล็ก ผู้สูงอายุ ควรหลีกเลี่ยงการกินหอยดิบ หรือสุกๆดิบๆ อย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
เด็ดขาดเลย
ค่ะ เพราะถ้าติดเชื้อขึ้นมาอาการอาจจะรุนแรงกว่าคนทั่วไปมากๆ แล้วก็ถ้ามีแผลที่ผิวหนัง ก็เลี่ยงการลงน้ำทะเล หรือสัมผัสน้ำล้างหอยโดยตรง ป้องกันเชื้อวิบริโอวูนิฟิกัสเข้าแผลค่ะ สุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กันคือ กินในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
กินพอดีพอดี
ใช่ค่ะ การกินหอยบ่อยๆ หรือกินทีละเยอะๆ ก็เพิ่มความเสี่ยงสะสมโลหะหนักสารพิษได้ ควรกินพอดีพอดี สลับกับโปรตีนอย่างอื่นบ้างให้มันหลากหลายค่ะ
ชัดเจนมากครับเรื่องวิธีป้องกัน แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าระวังแล้ว แต่ดันมีอาการผิดปกติขึ้นมา เช่น ท้องเสียรุนแรงมาก อาเจียนไม่หยุด อ่อนเพลีย มีไข้ ปวดท้องหนักๆ ควรทำยังไงครับ
คำตอบเดียวเลยค่ะ ต้องรีบไปหาหมอทันที
หาหมอเลย
ค่ะ อย่ารอ อย่ารักษาเอง โดยเฉพาะถ้าอาการมันรุนแรง ไปหาหมอเร็ว จะได้วินิจฉัยถูก รักษาทันค่ะ สำคัญมาก
ครับผม ทีนี้ขอเปลี่ยนเรื่องคุยเบาๆบ้างครับ เรื่องความเชื่อ เคยได้ยินเหมือนกันครับว่าบางคนเชื่อว่า หอยนางรมเป็นอาหารเจได้ อันนี้จริงไหมครับ
อ๋อ เรื่องนี้ก็น่าสนใจค่ะ เป็นความเชื่อที่มีมานานเหมือนกัน ส่วนใหญ่มาจากนิทาน ตำนานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมานะคะ
ครับ
เรื่องตอนพระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎก แล้วระหว่างทางลำบากไม่มีอะไรฉัน ท่านก็เลยอธิษฐาน แล้วก็มีหอยนางรมผุดขึ้นมาให้ฉันได้ โดยไม่ถือว่าผิดศีลประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นเรื่องเล่าไม่ใช่หลักปฏิบัติจริง
ถูกต้องค่ะ เป็นแค่นิทานตำนานไม่ใช่หลักธรรมหรือหลักโภชนาการอะไรเลย ในทางปฏิบัติจริง ๆ คนที่กินเจเคร่งครัดโดยเฉพาะช่วงเทศกาลหรือพระสงฆ์มหายาน ท่านถือว่าหอยนางรมเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นของคาวไม่ใช่เจ
ๆ ไม่ใช่เจ
ค่ะจะไม่กินเด็ดขาด อาจจะมีอนุโลมบ้างในกลุ่มคนที่กินเจตลอดชีวิตที่ไม่ใช่พระ แต่ก็ไม่ใช่หลักทั่วไปค่ะ
โอเคครับ เคลียร์เลยเรื่องนี้ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว สรุปภาพรวมทั้งหมดนี้ เราได้อะไรกลับไปบ้างครับ เหมือนหอยนี่ก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันนะ อร่อย มีประโยชน์ แต่ก็เสี่ยง
ใช่ค่ะ สรุปก็คือหอยเนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะ เป็นโปรตีนแร่ธาตุที่ดี แต่ด้วยธรรมชาติการเป็นสัตว์กรองกินทำให้มันเสี่ยงมาก ที่จะสะสมสิ่งปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม
ครับ
ทั้งเชื้อโรคอันตรายอย่างวิบริโอโนโรไวรัส พยาธิที่อาจจะร้ายแรงอย่างพยาธิหอยโข่ง รวมถึงโลหะหนักแคดเมียม ตะกั่วแล้วก็สารพิษจากแพลงก์ตอนด้วยค่ะ
ซึ่งการปรุงสุกช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ การปรุงสุกทั่วถึงด้วยความร้อนที่พอเหมาะนานพอ คือด่านสำคัญที่สุดที่จะกำจัดเชื้อโรคกับพยาธิแต่ต้องจำไว้ว่าความร้อนอาจจะกำจัดความเสี่ยงจากโลหะหนัก และสารพิษชีวภาพบางชนิดที่ทนร้อนไม่ได้ทั้งหมด
อื ม
ดังนั้นการเลือกแหล่งซื้อที่ไว้ใจได้ การจัดการสุขอนามัยดีๆ ทุกขั้นตอน ตั้งแต่ล้าง เตรียมปรุง แล้วก็สุดท้ายคือการกินในปริมาณที่พอเหมาะไม่บ่อยไป ก็ยังจำเป็นมากๆค่ะ
สรุปคือการจะกินหอยให้อร่อยและปลอดภัยเนี่ย ต้องอาศัยทั้งความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ความใส่ใจจริง ๆ นะครับ
แน่นอนค่ะ เรื่องความปลอดภัยอาหารนี่สำคัญมาก แล้วกรณีหอยก็เป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้เห็นว่าสุขภาพเราเนี่ยมันเชื่อมโยงกับสุขภาพสิ่งแวดล้อมจริง ๆ โดยเฉพาะคุณภาพน้ำทะเล
นั่นสินะครับ คุณภาพน้ำทะเลมีผลโดยตรงกับสิ่งที่อยู่ในหอยที่เรากิน
ใช่ค่ะ และตรงนี้ก็มีประเด็นที่อยากจะฝากให้คิดต่อเป็นการบ้านนิดนึงค่ะ
ครับ
คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าความเสี่ยงบางอย่าง โดยเฉพาะการสะสมโลหะหนัก หรือแม้แต่ไมโครพลาสติกที่ความร้อนกำจัดไม่ได้ ใช่แค่วิธีกินหอยให้ปลอดภัยเท่านั้น แต่ต้องรวมไปถึงปริมาณและความถี่ที่เราควรกินอาหารทะเลประเภทนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
เพื่อสุขภาพที่ดีของเราจริง ๆ ในระยะยาวค่ะ
ขอบคุณมากครับที่อยู่ฟังกันจนจบ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ทุก episode ของเราตั้งใจคัดสรรเนื้อหาคุณภาพ ที่ฟังแล้วได้ทั้งความรู้และมุมมองใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะฟังระหว่างเดินทาง พักกินข้าว ก่อนนอน หรือแม้แต่ตอนออกกำลังกาย พอดแคสต์นี้ก็จะอยู่เป็นเพื่อนและเติมความรู้ดีๆ ให้คุณได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้คนที่คุณรักและห่วงใยด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีครับ